ถนน จัดเตรียมงานเรียบร้อยดีแล้วหรือยังอีกไม่กี่วัน เราอัศนัยเนี่ยจะได้แต่งงานกับราณีแล้วนะถนน จัดงานให้ใหญ่ๆเลย ราณีเนี่ยจะได้ไม่อับอายขายหน้าคนอื่นเขารู้หรือเปล่า จัดงานติดไฟนี่ให้ทั่ว12 ปันนาเลย
โอ้ไม่ต้องห่วงเลยสว่างทั้งเมือง อยู่กลางคืนก็เหมือนกับอยู่กลางวัน
ถ้าหากว่าจัดงานถูกใจนะอยากจะได้อะไรเดี๋ยวให้ทุกอย่างเลย
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องมาหรอกน่าจะช่วยเต็มที่ ชอบช่วย
ถึงแล้วใช่ไหม อย่าให้ฉันจับได้นะ
ใจบุญ ดีแล้ว
อืม
ทำบุญไว้เยอะๆขนุนไงก็ทำบุญไปเรื่อยๆ
ใครอ่ะ ไม่ได้ว่าอะไรใคร
ถวายบังคมพี่ค่ะ
เข้ามาได้ไงจะเดินสุขเถอะพ่อหนุ่ม มีชื่อว่าอะไรกันบ้างเหรอ
หม่อมฉันนี่นะว่าธนูนะพี่ค่ะ
ธนูแล้วคนนั้นชื่ออะไร
ธนู
สนิมพุทธเจ้าค่ะ
อ๋อ ธนูกับปากิม
สนิม
สนิม
คนนี้ธนูคนนั้นสนิม ชื่อเคยได้ยินบ้างไหมคุ้นๆบ้าง
ไม่เคยได้ยินเลยพระเจ้าค่ะ
หรือว่าเพิ่งจะเข้ามาใหม่
นั่นน่ะสิ
อาถ้าอย่างนั้นนายธนูกับนายสนิม ลองเงยหน้าให้เราได้ทอดพระเนตรหน่อยสิ ดูหน้าดูตาสักหน่อยเงยหน้าขึ้นได้แล้ว
ตาไม่มีเราเต็งเลยเป็นไง ตาตีตาตี เนี่ย
ถนน
ฮะ
เอ๊ะ ว่าหน้าคุ้นๆนะ
ใช่เคยเห็นที่ไหนก็ไม่รู้นะพระเจ้าค่ะ
มันเคยเห็นที่ไหนจะนึกไม่ออก นายธนู มาเข้าเฝ้าเราอัศนัยเนี่ยเดินทางมาจากแผ่นดิน
ศรีรัตนาพี่ค่ะ
แผ่นดินศรีรัตนาเป็นแผ่นดินพระคู่มั่นของเราอัศนัย
พี่ค่ะ
แล้วเดินทางกันมานี่มากันแค่สองคนอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่ค่ะ
โอ้ เก่งน่าดูเลยนะเดินทางมาหนทางนี่มันไม่ใช่ใกล้ๆเลยมากันแค่สองคนไม่ธรรมดาคงจะเหนื่อยแย่เลยนะสิ นะถ้าแต่งตัวโพกผ้าโพกหัวคงจะอึดอัดคงจะร้อนน่าดูเลย แต่งมานานหรือยังล่ะฮะหรือว่าเพิ่งเคยแต่ง
ก็เพิ่งจะแต่งนะ
ว่าไงนะ
แต่งมานานแล้วพี่ค่ะ
ฮะ
แต่งมานานแล้วพี่ค่ะ
แต่งมานานแล้ว ดูท่าทางคงจะร้อนน่าดูเลยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน หายเหนื่อยหรือยังจะดื่มน้ำไหมเดี๋ยวให้ธนูไปตักนายขนุนไปตักน้ำมาให้
โอ้ไม่เป็นไรหรอกพี่ค่ะที่หม่อมฉันมาในวันนี้ หม่อมฉันแค่จะนำหีบทองที่พระองค์ท่านได้มอบให้แก่องค์หญิงราณีมา คืนถวายนะพี่ค่ะ
อะไรกันนะนายจันโท จะนำหีบทอง ที่เราเคยให้กับราณี มาถวายคืนกับอัศนัย อย่างนั้นเหรอ เพราะอะไร มันเกิดอะไรขึ้น บอกเราได้หรือเปล่า
องค์หญิงราณี ทรงทนไม่ได้ที่จะต้องแต่งงานกับพระองค์ท่าน ตอนนี้องค์หญิงราณี ทรงกลั้นใจตายแล้วพี่ค่ะ
สร้างความเสียใจกับพระราชบิดาสนัย พระองค์หารู้ไม่ว่าบุคคลที่มากราบทูลให้กับพระองค์ได้ทรงทราบ เขาคือพระราชธิดาราณีนั่นเองครับท่านผู้ชมที่เคารพ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง จากเรื่องเล่รักสลับร่าง
น้องราณี ถึง จุด ฟังแล้วแทบหยุด หายใจ โอรสกษัตริย์ อัศนัย นั้นแทบหัวใจ หยุดนิ่ง เหมือนถูกหอกต่อหู เหมือนถูกตะปู ตอกเล็บ เหมือนนิ้วเนื้อถูกเข็ม เหน็บ มันแสบอักเสบ หลายสิ่ง เหมือนโทษกัน ก่อเรื่อง ขึ้น ในเมืองลงกา แต่เขาทำ กับสีดา แต่ฉัน มาฆ่า ผู้หญิง เธอเจ็บปวด ไม่บวชชี เธอคิดหนี ไปคนละชาติ แม่ยอมตายไม่ขยาด แม่องอาจ อย่างยิ่ง เธอเกลียดฉัน เธอกลั้นใจ เธอหนี ฉันไป จริงๆ ขอบใจมากนะนายธนู ที่เจ้าได้นำทองหีบนี้มาคืนกับเราอัศนัย แต่ว่าเราอัศนัย ได้มอบทองหีบนี้ให้กับราณี พระคู่มั่นของเราไปแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะไม่ขอรับทองหีบนี้คืน เราขอมอบทองให้กับเจ้า แล้วแต่บุญวาสนา ว่าทองหีบนี้ จะเป็นขององค์ศรีรัตนา หรือว่าเป็นของเจ้าก็แล้วกัน นายธนู ราณีคงจะรังเกียจเรามากใช่ไหม ถึงกับกลั้นใจตาย เพื่อหลบหลีกพิธีแต่งงาน ใช่ ร่างกายเรามันอาจจะทุพพลภาพ นอนไม่เสียขา แต่ใจของเราอัศนัย มันยังเต็มร้อย เต็มไปด้วยความรักที่มีต่อราณี น่าเสียดาย ที่ราณีมองข้ามความรักของเราไป ความรักของเราอัศนัย มันอาจจะยังคงไม่มีค่าพอที่จะเหนี่ยวรั้งจิตใจของราณีเอาไว้ได้ ขอให้เจ้าจงรับรู้ไว้นะราณี ต่อให้เจ้า หนีตายจากข้าอัศนัย ถึงจะยังไงก็ตาม หัวใจของข้าอัศนัยคนนี้ จะคงรักและคิดถึงแต่เจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมารักกันเถอะนะ ราณี นายธนู อีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะขอบใจเจ้า เราขอบใจ เจ้ามากที่เจ้านำข่าวเรื่องนี้ มาทูลให้เราอัศนัยได้รู้ หากแม้ว่าเราอัศนัย ได้รับรู้ข่าวเรื่องนี้ในวันแต่งงาน เราอัศนัย คงจะทำใจยอมรับความจริงลำบากแน่ เจ้าอย่าเพิ่งเดินทางกลับสู่แผ่นดินที่ทำงาน ตอนนี้ตะวัน ใกล้จะตกดินแล้ว พักที่นี่ซะก่อน ไว้พรุ่งนี้รุ่งเช้า เจ้าค่อยเดินทางก็แล้วกัน ไป
พระองค์ท่านถ้าองค์หญิงราณีได้รู้ จะคงซาบซึ้งในน้ำพระทัยมาก
ที่พักของเจ้าอยู่นั่นนะ
เลยค่ะ เชิญมาพี่ค่ะ